ขับรถ มาเบิงสวนดอกไม้เด้อค่ะวิวสวยๆค่ะ
ค่ะเออ ยาวไปค่ะ
ยาวไปเนอะเรา
อืมใช่
สองคนวันนี้วันศุกร์นะคะ
โอเค
เมื่อคืนนี่ เฮ็ดงานฮอดสว่างค่ะ
อืม
ตื่นตอนบ่ายโมงค่ะ
ทำงานทั้งคืน
ทำงานทั้งคืนปลา เกิดปลามีปัญหา
อืม
เขาบอกว่าให้ทำงานทั้งคืน24 ชั่วโมงค่ะ
ค่ะแล้วก็
ยาวไปตื่นนอนมาโอ้อากาศดี
เนาะ
อากาศดีฝนไม่ตกพรุ่งนี้มื้ออื่นฝนตกค่ะก็เลยเสียขับรถมาเบิ่งสวนดอกไม้ไว้ไปปลูกค่ะ
โอเคอืม
30จะขับ60ด้วยค่ะ
อืม ไหมคะ
โอ้บ้าน
อืม
สวยเนาะ
สวยมากเป็น
สวยว่ะเหมือนหุบเขาอะไรเอา
อืมใช่ค่ะ
สวย สวยสวย สวยงาม
อืมมาเที่ยวนอร์เวย์นะคะเดี๋ยว Phairin inNorway จะพาเที่ยว
จะพามาเลาะเด้อค่ะมาเด้อค่ะสิพาเลาะ
อืม
สิพาเลาะ
อือหือ มีที่ให้ไปเยอะเนาะ
เลาะ มาเลาะใกล้ๆเลาะแถวใกล้ๆบ้านแล้วค่ะไปไกลว่าได้ค่ะ ต้นนี้สวยกว่าออฟ
ใช่ค่ะ
เนี่ยเห็นไหมเนาะ
แนวแค่
ต้นเขาเรียกต้นยังเนี่ย
ไม่รู้สวยตั้งแต่ต้นทาง
โอ้ยมีม้าด้วยมีม้าด้วยม้าสองตัวสวัสดีจ้าสวัสดีจากประเทศนอร์เวย์จ้ะวันนี้เสร็จมาซื้อต้นไม้ไปลงค่ะ ไปลงดินค่ะสวนหย่อมน้อยๆที่บ้านไปเอารถอีกแล้วค่ะ
อืม
เอารถไปคนดอกไม้กันเนาะปะมาค่ะมาไปเขามาเบิ่ง
อืม
โอเคค่ะ มามา น้อง
อะไรสวยคะ
มันสวยนะอยู่กับเขา อ๋อดิ มันอยู่กับเขามันสวยอยู่กับเรามันจะสวยไหมนี่
อยู่ที่การดูแล
ต้องเอาอะไรให้มันกินชูรสเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะ ใส่กระทิงแดงด้วย ยาชูกำลัง
แล้วค่ะ
อันนี้คือ
หนึ่งต้นค่ะ
โอเคติ๊กเก
จะเอานี่ค่ะไปปลูก
บายเดี๋ยวโอเคค่ะ
สิเอานี่สิเอาต้นนี้แล้วไปปลูกค่ะ 260ค่ะได้แล้วค่ะ
ค่ะสีแดงอืม โอเค ค่ะ
ตั้งใจขับรถมาเอานี่เด้อค่ะเนี่ย
อืมมันหายากเนาะ
ไปค่ะ กี่ปีได้กินไม่รู้น้องนี่
อืมคิดว่าปีหน้าได้กิน
ต้นเดียวพอ
อืม
ต้นเดียวก็อิ่มแล้วถ้ามันดก
เนอะ ใช่ค่ะเนาะพอเปรี้ยวๆ
เอาใส่รถกันเรามีรถส่วนตัว
<laughs>
เรามีรถเอ้า เรามีรถส่วนตัวได้แล้ว
ค่ะ
น้องอะไร
หืม
ไปหาดูต้นไม้ขับรถมาจากบ้านประมาณครึ่งชั่วโมง มาเบิ่ง ดอกไม้ค่ะดอกไม้สิเอาไปปลูกค่ะ ได้ต้นลิบไปต้นหนึ่งค่ะ260โคนค่ะ
อืมค่ะ
เดี๋ยวไปลงดินมือนี่ข่อยหาแต่ต้นไม้กินดอกต้นไม้กินนะคะที่มีเป็น
อืม อืม
ลูกค่ะถ้าเบิ่งว่ามันจะได้ลูกบ่ปีหน้า
อืม ค่ะ อืม
เดี๋ยวก็สิเบิ่งดอกไม้เพราะมันเนี่ยดอกไม้เขางามๆค่ะน่ะ
เนาะ
นี่ก็สวยๆค่ะมาเบิ่งค่ะ สวยบ่เนี่ย
สวยมา
สวยไหมน้อง
ก
เนาะ
สวยมากค่ะ
สวยโอ้ยเขาอันนี้เขาใส่อะไรใส่น้ำเหรอ
สงสัยน่าเป็นน้ำ
เขาเสียบแล้วใส่เป็นน้ำใช่ไหม
อืมใช่ค่ะน้ำตามสายยางเนาะ
สายยางแล้วก็มีน้ำ
ก็ดูยาวเลยอ่ะอืมมีตั้งหลายอัน
สวยอ่ะ ดอกไม้ก็สวยค่ะนี่ก็โอ้สวยค่ะเรียกบ่ถูกค่ะ
ค่ะ โอ้
เลือกไม่ถูกอันนี้เขาเอิ้นหยังน้อง เขาเอิ้นหยังเหรอน้อง
ฮุยเทนเซภาษานอร์เวย์
เหรอ อันนี้400 400ค่ะ
ค่ะ 400 โครน
ต้น 400 โครนค่ะ
ก็มันสวยอ่ะใหญ่ด้วย
เออ สวยงาม
อืม
งามตามท้องเรื่องค่ะงามตามสวนดอกไม้ค่ะ
ค่ะ เนาะ
อยู่กับเขางามๆค่ะ
อืม
อยู่กับเราจะงามหรือเปล่าคะนี่น้องเอ๋ยไม่ใช่นี่ค่ะงามค่ะ ดอกอะไรน้องนี่
ไม่รู้รู้แต่ว่าสวย
ดอกเอิญก็สวยนี่นี่นี่
ไหนไหน
สวย
โอ้โหงามมาก
ให้เบิ้งรอบๆด้วยค่ะ
อืมค่ะไป
ไปค่ะสวยๆค่ะ
โอ้โห
สวยมาก
อืม
งบ500ชีวิตบ่ต้องงบ500
<laughs>
งบ500ถ้าทางยังไม่อยู่น้อง
แล้วกลิ่นดอกไม้หอมด้วยค่ะ
โอ้นี่นี่ ต้นอะไรไม่รู้
โอ้โห
สีสันสวย มาเบิ้งน้ำกันค่ะ
โอ้ยพี่แมวดูสีชมพูสีฟ้า
พามาดูสวน นี่เหรอ
ค่ะพวงแต่ละอัน
สวย
ค่ะ
สวย ขอไปไว้บ้านสักคืนแล้วเอามาคืนเขาได้ไหม
ขอยืมก่อนใช่ไหม
ขอยืมก่อน
คือจะไม่ได้เราต้องซื้อขายขาดค่ะที่นี่
สวย
อือหือ อือหือสวยมากพวง
พวงอะไรน้อง
พวงดอกไม้ค่ะ <laughs> สวยมาก
สวย พวงอะไรพูดให้จบนะพวงอะไร
พูดค้าง ค้างไว้
สวยต้องย้อยลงมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันมีดอก
จะต้องย้อย
ย้อยอะไรย้อย
ดอกไม้ดอกใบไม้ย้อยเนี่ยเป็นพวงแบบนี้นะสวยมาก
สวยงาม
ค่ะอ่า
สวยงามค่ะสวยงาม
ค่ะ โหวันนี้ Phairin inNorway
โอ้ยแค่นี้ก็
พามาเที่ยว
พอแล้วค่ะสวยมากงาม
ใช่ไหมอืมบนดอกไม้
สุขใจสุขใจแล้วค่ะสวนดอกไม้เขางาม
นะอืมใช่ค่ะ
อากาศเขาบ้านเขามันหนาวค่ะดอกไม้ก็เลยงาม
อืม เนาะ อืมสวยมาก
แต่ก็ รักษายากอยู่ค่ะดอกไม้เพราะมันหนาว
อืม ค่ะต้องแบบ
ต้องมีบ้านให้มันอยู่ค่ะ
อืมใช่ค่ะรักษาอุณหภูมิแล้วก็ให้น้ำตลอดถึงจะมีสวยงามขนาดนี้ค่ะ
คนมีใจรักจริงๆนะคะนะถึงทำบ้านอยู่สวน
อืม อืมใช่ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะเด้อ
เนาะอืม
ออกจากซุ้มดอกไม้ค่ะมาเบิ้งอันต้นนี้กินนะคะนะเขาเรียกต้นยังเขาเรียกพุ่มม้าเหรอน้องนะคะ
อืม
พุ่มม้าค่ะราคาเท่าไหร่ไม่อันนี้ไม่มีบอก
อืม ค่ะพลุ่มนะ
เนี่ยต้นโอ้
น่าจะบอกราคาตรงนี้อะ
บอกนะตรงนะ
นี่ค่ะโอ้
โอ้
สุดยอด
ต้นนี่810โครนนะคะเนี่ย ต้นนี้พุ่มม้าเนี่ย810โครนค่ะ
โอ้ย
ไม่ธรรมดานะเธอไม่ธรรมดานะ
อืม
ไอโอเคค่ะย่างเมียแล้วค่ะ
อืม
มีหลายสิ่งดอกไม้คุณกันเอามา
ค่ะ
นี่มาหยุดมาพอต้นแอปเปิล กับต้นพุ่มม้าค่ะ
อืม
อยากได้ไปปลูกค่ะแต่ว่ามันแพงโพดค่ะมีงบมา500ค่ะ
ค่ะ
มันเกินงบค่ะ
โอ้ย
มันเกินงบ830มีงบ 500ค่ะ
อืม ค่ะ
ไพลินต้องมีงบในการซื้อของด้วยค่ะเด้อ
อืม
งบ 500แต่ดอกไม้นี่ต้นนึงกับ800แล้วนี่สิ
นะ ค่ะอืม
ไปหาต้นดอกไม้น้อยๆค่ะได้ต้นดอกไม้แต่ว่าได้ต้นลิบ
อืม อืม
ต้นหนึ่ง
ค่ะผลไม้ของกิน
ผลไม้ของกิน
ค่ะ อืม
260 แล้วค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวซื้อ
และอีกเท่าไหร่น้องงบของพี่นั่นละ
ยังเหลืออีก240โครน
เดี๋ยวจะไปหาต้นดอกไม้ประดับพี่นะ
โอเค
โอเคค่ะขออนุญาตไป เบิ่งดอกไม้ประดับบ้านกันเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ